นี่ตัวนี้
เหนื่อยไหมลูก
ตัวนั้นไม่ต้องถอดตัวนี้
จูเน่ครับ
นี่ออก
เหนื่อยไหมมาใส่ปุ๋ยยาง
แมน
มันต้องถอด
เหนื่อยไหมคะ
บอกหมอหน้าไม่ต้องถอด
ร้อนไหมลูก
เวลาเขาซ่อมเขาจะซ่อมไง
ตอนบ่ายมาอีกไหม
ขันน็อตออกยก
มาโอเคมานะคะ
เฉียงออกนี่ก็ได้แล้ว
จะเป็นชาวนาต้องขยันอย่างนี้นะ
ตาเถอะเขาจะถอดหม้อน้ำแล้ว
ต้องทนแดดทนฝนนะถ้าจะเป็นชาวนาน่ะ
นี้พ่อเวลาเขาทำงาน
โอเคไหมคะ
คุณครูกับชาวนา
ฮะ
คุณครูกับชาวนา
เป็นคุณครูกับชาวนา เป็นคุณครูด้วยเป็นชาวนาด้วย ปิดเทอมแล้วก็มาทำนาใช่ไหมคะ
จำไปแดกปะ
เป็นทหาร
ฮะ
เป็นตำรวจ
เป็นทหารเป็นตำรวจเลยเหรอคะ
โอ้ย
โอ้ อยากเป็นอะไรอยากเป็นทหารเป็นตำรวจไม่เป็นคุณครูเหรอ หรือเป็นชาวนาเป็นชาวนาไหม
เป็นไร
เป็นชาวนาด้วยเหรอ เป็นคุณครูด้วย โอ้เก่งจังเลย
ทหารด้วย
เป็นทหารด้วยเป็นคุณครูด้วยเป็นทหารด้วย โอ้คือจะเป็นหลายอาชีพเด็กคือสิรวยเถอะเจ้าอ่ะ
น้องลูกปืนนั่นละ
ลูกปืนพัดลมแตก
โอ้คุณตาตัด
นะครับ
ไม้ยูคาน่ะ
จำได้ไหม
เป็นนักเรียนโอ้เป็นนักเรียนแล้วก็โตขึ้นก็เป็นทหารเป็นคุณครู
เป็นน้ำ
เป็นชาวนาด้วยเนาะ
น้
มันเป็นอย่างเงี้ย